ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ
สวัสดีคุณครูที่รักทุกคน มนุษย์เรา ประกอบไปด้วย ร่างกาย สติปัญญา จิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณ ร่างกายนั้นเราบำรุงเลี้ยงด้วยปัจจัยสี่ สติปัญญา เราบำรุงเลี้ยง ด้วยเรื่องของ ความรู้ ทักษะประสบการณ์ ส่วนจิตใจนั้น และจิตวิญญาณเราต้องบำรุงเลี้ยง ด้วยคุณธรรม ด้วยคำภาวนา ด้วยพระวาจา ด้วยหลักธรรม ด้วยการทำบุญให้ทาน ด้วยการที่เราพลีกรรม หรือสรุปง่ายๆก็คือว่า ด้วยการ กระทำความดี ถ้าหากว่าเราซึ่งมีสี่ส่วนก็คือร่างกาย สติปัญญา จิตใจและก็จิตวิญญาณ แต่เราบำรุงเลี้ยงเพียงแค่ร่างกายและสติปัญญา ก็เท่ากับว่า ร่างกายของเรา ได้รับการบำรุงเลี้ยง ได้รับการดูแลเพียงครึ่งเดียว เราก็จะกลายเป็นคนไม่เต็มบาท เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ ความเต็มบาทให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง เราต้องให้ความสำคัญ กับทั้งสี่สลึง ก็คือสลึงที่เรียกว่าสลึงกายสลึงใจสลึงสติปัญญา และก็สลึงจิตวิญญาณ1 บาทมี4สลึง1คนมี4ส่วน คือร่างกายจิตใจสติปัญญาและก็จิตวิญญาณ คนเราจะมีความสมบูรณ์ จำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาทั้งครบ ในทุกมิติ และเราจะเป็นคนที่ เป็นที่ ประสงค์ ของทุกองค์กร หากว่าเราได้อ่านหนังสือ เกี่ยวกับการลงทุน ก็จะมีนักลงทุนคนหนึ่ง ที่ชื่อ วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเป็นนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ชาวอเมริกัน เขาเกิดในปีคริสต์ศักราช 1930 ถึงวันนี้เขามีอายุ 92 ปี วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น เป็นคนที่มีอารมณ์ดี เป็นคนที่ตลก เป็นคนที่เข้าถึงง่าย และที่สำคัญก็คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น เป็นคนที่ ตั้งบริษัท แล้วก็ประสบความสำเร็จ มีคนถาม วอร์เรน บัฟเฟตต์ว่า คุณมีเคล็ดลับอะไรในการสร้างบริษัทให้ประสบความสำเร็จ บัฟเฟตต์บอกว่าเขามีเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญ ก็คือเคล็ดลับในการ recruit คนเข้ามาสู่องค์กร เพราะว่าคนหรือบุคลากรนั้นถือว่า เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จหรือความล้มเหลวขององค์กร องค์กรใดได้บุคลากรที่มีคุณภาพองค์กรนั้นประสบความสำเร็จ ตรงกันข้ามกับองค์กรใด ที่ได้บุคลากรที่ไม่มีคุณภาพ นอกจากจะไม่ประสบความสำเร็จแล้ว ยังต้องจอดไม่ต้องแจว ก็คือล้มเหลว เพราะฉะนั้นคำถามต่อบัฟเฟตต์ก็คือว่า คุณมีตัวบ่งชี้หรือมีเกณฑ์อะไร ในการคัดเลือกบุคลากรเข้าสู่บริษัทของคุณ และทำให้บริษัทของคุณนั้นประสบความสำเร็จทุกบริษัท คุณครูตั้งใจฟัง บัฟเฟตต์บอกว่า คุณสมบัติประการแรก ในการที่เขา คัดเลือกคนเข้าสู่องค์กร ก็คือคุณสมบัติ integrity integrity ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบ หลวมๆก็คือความซื่อสัตย์ซื่อตรง ปกติเราคุ้นเคยกับคำว่า honest honesty แต่นี้เขาใช้คำว่า integrity Integrity นั้น มีอาจารย์บางท่านแปลว่าบริบูรณ์ธรรม นั่นก็หมายความว่าถ้าคนมี integrity นั้น คนนั้นมีธรรมที่บริบูรณ์ และสุดยอดของบริบูรณ์ธรรม ก็คือ ความซื่อสัตย์ซื่อตรงนี่แหละ เพราะฉะนั้นบัฟเฟตต์บอกว่า เขา เลือกคุณสมบัติแรก ที่สำคัญ ในการที่จะเลือกบุคลากรเข้าสู่องค์กร ก็คือ 1. ความซื่อสัตย์ซื่อตรง ประการที่สอง เขาจะต้องเลือก คนที่ มีความเฉลียวฉลาด บัฟเฟตต์ใช้คำว่า intelligence intelligence นั่นก็หมายความว่าเป็นคนดีแล้วเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แล้ว ก็ต้องเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดด้วย มีสติปัญญาด้วย intelligence ประการที่สาม อันนี้สำคัญเลย สำคัญเลย เมื่อมี integrity มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้ว มี intelligence มีสติปัญญาแล้ว จะต้องเป็นคนที่มีพลัง energy energy มีพลัง มีพลัง มีพลังที่จะใช้ความซื่อสัตย์มีพลังที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง ในการที่จะ ทำให้ องค์กรที่ตัวเองอยู่นั้น ขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นคุณครูที่รักทุกคนในวันนี้ คุณพ่อเริ่มต้น ด้วย วิธีการ recruit คน ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้ซึ่งประสบความสำเร็จในการบริหารองค์กร โดยการคัดเลือกบุคลากร โดยใช้เกณฑ์3ประการ ก็คือ ความซื่อสัตย์ซื่อตรง integrity ความซื่อสัตย์ซื่อตรง integrity ประการที่2ก็คือความเฉลียวฉลาด intelligence ประการที่3ก็คือความมีพลังมีความมุ่งมั่น ก็คือ energy พระวาจาพระเป็นเจ้าในวันนี้ ก็เกี่ยวข้องกับ3เรื่องนี้ เกี่ยวข้องกับ3เรื่องนี้ เราจะเห็นว่า เวลาที่ คนรับใช้ที่ได้ ตาแลน คำว่าตาแลนนั้น คุณพ่อเคยอธิบายแล้วนะตาแลน มาจากคำว่า talent talent แปลว่าอะไร แปลว่าพรสวรรค์ แปลว่าศักยภาพ แปลว่าความรู้ความสามารถ T A L E N T talent เนี่ยเขาอ่านเขาว่าตาลันเนี่ยก็คือ talent ก็คือความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อว่า เราทุกคนที่เกิดมาเนี่ย ไม่มีใคร แบบมาแบบ ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ ทุกคนเกิดมาพร้อมที่จะเป็นอะไรก็ได้ นั่นก็หมายความว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพ พร้อมกับ talent เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าเด็ก ที่พระเป็นเจ้าพระองค์มอบให้กับเราในการที่จะให้การศึกษาอบรมเขาเนี่ย เด็กนั้นเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ เราช่วยเขารดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน กำจัด แมลง แล้วก็เมล็ดนั้นก็เติบโตขึ้นมาเพราะว่าเมล็ดนั้นมีศักยภาพมี talent ที่อยู่ในตัวของเขา เราก็เช่นเดียวกันเราเกิดมาเรามี talent บางคนมี talent เกี่ยวกับอะไร การพูด การเจรจา แม้โอ้โหพูดนี่ลิงหลับเลยนะ พูดนี่โอ้โหโน้มน้าวคนได้ดีเลยนะ บางคนมี talent เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเรื่องของ การนำเสนอ บางคนมี talent เกี่ยวกับเรื่องของการสอนบางคนมี talent เกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับดนตรี เกี่ยวกับกีฬา เกี่ยวกับภาษา เกี่ยวกับการคิดคำนวณ เนี่ยเอา multiple intelligences ของ Howard Gardner มาจับได้เลย นี่คือ talent บางคนได้มากบางคนได้น้อย แต่คำว่ามากและน้อยนั้น ไม่ต้องน้อยใจไง เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ได้รับมาก จะต้องคืนมาก จะต้องให้กับคืนมากเหมือนคนที่ได้รับ5 ตาแลนต์อย่างเงี้ยเขารู้ว่าเขาได้รับเยอะ เขาจะต้องคืนเยอะเขาก็ไปทำเต็มที่เลยนะใช้5 ทาเลนต์เนี่ยนะ talent ของเขาเนี่ยใช้เต็มที่เลย เห็นไหม อะไรก็ตามถ้าเป็นสิ่งดีๆยิ่งให้ยิ่งได้รับ เห็นไหมคนที่ได้รับ5 ตาแลนต์เนี่ยนะเขาทำงานเต็มที่ ก็คือมี energy ไงทำงานเต็มที่ คำว่าทำงานเต็มที่ก็คือว่าเขาได้รับ5แล้วเขาให้ทั้ง5เลย เสร็จแล้วเขาได้รับกลับมาอีก5เหมือนที่คุณพ่อชอบพูดเสมอว่า ดาบมีด ถ้าอยู่ในฝักก็เกิดสนิม แต่ถ้าเอาออกมาใช้ยิ่งใช้ยิ่งคม คนที่ได้รับ2ก็ไม่ต้องไปน้อยใจว่าทำไมผมไม่ได้รับ5ทำไมฉันไม่ได้รับ5ให้เราดีใจว่าเราได้รับ2อ่ะดีแล้ว เพราะว่าเราจะได้คืน2เราก็เอา2นี่แหละไปทำเต็มที่เลย แล้วก็ได้มาอีก2องค์พระผู้เป็นเจ้า หรือพระธรรม ที่ประทานศักยภาพประทาน talent ให้กับเราเนี่ย ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเราได้5แล้วเราจะต้องทำได้20ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเราได้2และเราจะต้องทำได้อีก8แต่ขอให้เราทำขอให้เราทำแต่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือพระธรรมนั้นจะไม่ปลื้มเลยถ้าหากว่าเป็นเหมือนคนที่ได้รับ1 talent น้อยใจ แล้วก็ไปโทษนายว่านายเข้มงวดนายเก็บเกี่ยวในที่ที่ไม่ได้หว่าน แล้วก็เลยเอาความสามารถของตัวเองไปฝังดินไว้ ไปฝังดินไว้คืออะไร งอมืองอเท้า ขี้เกียจ เราจะเห็นว่าเมื่อนายกลับมานายพูดกับคนคนนี้ว่ายังไงผู้รับใช้เลว โอ้โหหนักนะ และเกียจคร้านโอ้ สองคำนี้มันไม่รู้จะเอาอันไหนมัน มาแบบเทียบเท่าแล้ว นะ ผู้รับใช้เลวและเกียจคร้าน ก็คืออะไร ไม่มี energy เลว ก็คือ ไม่ซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่ฉลาด เห็นไหมขาดทั้ง integrity ขาดทั้ง integrity ขาดทั้ง intelligence และขาดทั้ง energy เห็นไหมศูนย์รวมความบันเทิงเนี่ยนะคนนี้นะ ทำไมไม่คิดว่าโอ้โหนะเพื่อนได้5เขาคืน5เขายังทำได้เลย5ตัวเองได้1โอ้โห แล้วนายยังบอกว่าจริงๆถ้าคุณขี้เกียจจริงๆนะเอาไปฝากธนาคารยังได้เลยนะ อันนี้เอาไปฝังดินไว้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น อยากจะสรุปว่า ยิ่งเราได้รับ ความ ศักยภาพ talent พรสวรรค์ ใดมากๆเราใช้เต็มที่และพระเจ้าจะ เพิ่มให้กับเราอีกเท่าตัว แต่ถ้าคนมีแล้วไม่ใช้ นอกจากจะไม่เหลือแล้วยังจะถูกริบ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องคุณครูทุกท่าน ได้เอาข้อคิดข้อลำพึงนี้ไปไตร่ตรองในชีวิตของเรา ถ้าเราไตร่ตรองแล้วเราจะรู้ว่าเรามีความสามารถหลายอย่าง และให้เราได้ใช้ความสามารถนั้นเต็มที่ แล้วพระเจ้าพระธรรมจะเพิ่มพูนความสามารถนั้นให้ อย่างเหลือคณานับ อย่าให้เราเป็นเหมือนคน รับใช้ที่เลวและเกียจคร้าน มีความสามารถแต่ไม่ใช้งอมืองอเท้า นอนทั้งวันหลบงานเลี่ยงงาน แบบนี้ นอกจาก ไม่มีแล้วสิ่งที่มีก็จะถูกริบ และริบไปไหน ปรากฏว่าริบเอาไปให้คนที่ได้มากที่สุด เห็นไหมครับ เพราะนั้นจึงอยากจะให้กำลังใจคุณครูทุกคนนะครับ ที่ในโอกาสที่เราเข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจมาไตร่ตรองชีวิตของเรา ชีวิตของเราต้องเป็นเหมือนกับพ่อค้าแม่ขาย ที่ทุกวันเราจะต้องมาคิดคำนวณแล้วว่า เราได้ลงทุนไปเราได้กำไรหรือขาดทุน คงไม่มีพ่อค้าแม่ขายคนไหน ที่เอาแต่ซื้อเอาแต่ ลงทุนแต่ไม่เคยคิดเลยว่าได้กำไรหรือขาดทุน เราต้องเป็นแบบนั้น ก็คือต้องไตร่ตรองชีวิตของเรา ถ้าเราได้ทำดีในวันนี้มากกว่าทำไม่ดีแสดงว่าเราได้กำไร เพราะนั้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระ
และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ